ดูดวงรายวันประจำวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งค่ะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านใดที่ต้องเดินทางไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ทุกอย่างก็จะสำเร็จและราบรื่นดีค่ะ หรือบางท่านก็ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องเส้นตึง หรือเกี่ยวกับแขนขา ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนดีมาก และมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องมีโชคมีลาภด้วยค่ะ ให้เสี่ยงโชคไว้ด้วยนะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ก็ยังให้การช่วยเหลือและสนับสนุนกันดีอยู่ และพยายามอย่าประชดประชันกันนะคะสำหรับคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ และคุณไปทางไหนคุณก็จะมีเสน่ห์และมีคนอยากทำความรู้จักกับคุณ ก็แนะนำว่าให้ดูกันไป ดูดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ บางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน ได้ไปในสถานที่ที่คุณอยากไป และไปพบปะเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องของคุณ ก็นับว่าเป็นวันที่คุณสบายใจได้วันหนึ่ง ด้านการเงินคุณมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะมาก แนะนำว่าวางแผนให้ดีๆนะคะ ส่วนมากจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องรถบ้าน และสิ่งที่คุณอยากได้ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องหมดไปกับของฟุ่มเฟือยหรือของสวยงาม อย่างเช่น บางท่านอาจจะเสริมสวย หรือบางท่านอาจจะซื้อเสื้อผ้า ทางด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูกและไต ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว บางท่านคู่ของคุณอาจจะต้องห่างกัน ด้วยการทำงาน หรือไม่เช่นนั้นต้องระวังเลิกลา หรือมีความขัดแย้งหรือคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย และต้องระวังรักซ้อนรักแทรก ความรักที่ไม่ลงตัวสำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อน ดวงท่านที่เกิดวันอังคาร หากท่านใดที่ยังต้องทำงานอยู่ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ คุณจะสามารถจัดการงานทุกอย่างได้สำเร็จดี หรือบางท่านอยู่บ้านก็จะทำอะไรตามใจตัวเอง หรือหากท่านใดที่ต้องเดินทางไกลก็จะเดินทางปลอดภัยไร้กังวลค่ะ บางท่านก็คิดแผนงานเกี่ยวกับเรื่องอนาคตว่าจะต้องทำอะไรต่อไป หรือจะได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หากท่านใดที่มีลูกหรือลูกน้องบริวาร คุณก็จะมีเรื่องให้ต้องคิดและเป็นห่วงเขามากๆ ด้านการเงิน คุณยังมีเงินเข้ามาและมีรายจ่ายเพียบด้วยเช่นกัน ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว นับว่ายังดีอยู่และให้การสนับสนุนกันดีรวมถึงคิดที่จะร่วมลงทุนทำอะไรกันต่อไป หรือมีการตัดสินใจร่วมกัน แต่ความรักอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้าง หรือบางคู่อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันสำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อน ด้านสุขภาพ คุณควรระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมต่างๆในร่างกาย รวมถึงการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือบางท่านทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันยกของหนักหรือเปลี่ยนท่า ก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธ วันนี้คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ การวางแผนของคุณอาจจะสับสนไปหน่อย บางท่านอาจจะขี้หลงขี้ลืม และควรระมัดระวังคำพูดด้วย ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ปากฟัน หากท่านใดที่ต้องทำงานเกี่ยวกับฟืนไฟ หรือบางท่านต้องทำกับข้าวทำครัว ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟ และของร้อน การใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวังสี่แยกสามแยกนะคะ ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนดีมาก การเงินสะพัดดีมาก หากท่านใดที่ทำการค้าก็จะค้าขายดี ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว วันนี้คุณมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันมากขึ้น และมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกันสำหรับคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มาก ดูดวงท่านที่เกิดวันพฤหัส คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกล และมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันอาจจะมีเรื่องที่กดดันคุณอยู่บ้างสำหรับท่านใดที่ทำการค้าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่คุณอาจจะนั่งคุ้นคิดว่าจะทำการงานสิ่งใดต่อไป หรือจะปรับปรุงกิจการงานอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร และท่านใดที่มีลูกอาจจะคิดถึงเรื่องลูกมากขึ้น หรือมีความกุ้มอกกุ้มใจอะไรเกี่ยวกับตัวเขา และช่วงนี้อย่าไปค้ำประกันใครนะคะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ความรักยังดีต่อกันอยู่ ถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้าง หรือความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่สำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจและเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่ายสะพัดดี และมีโอกาสหาเงินหาทองได้อีกเยอะ ด้านสุขภาพต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความดัน การปวดหัวหรือการเต้นของหัวใจ การใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังอย่าเร่งรีบจนเกินไปนะคะ ให้ดูซ้ายดูขวาให้ดีๆค่อยๆไปค่ะ ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ หากท่านใดที่ต้องเดินทางไกล วันนี้หากท่านใดที่ต้องเดินทางไกลก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะหลงลืมอะไรไปบ้าง หรือบางท่านก็ไปทำบุญทำกุศลไปวัดวาอาราม หรือไปในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ด้านการเงินคุณยังมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะ คุณก็ยังมีความสามารถในการหาเงินหาทองได้ดีค่ะ ท่านใดที่ทำการค้าขายวันนี้คุณจะค้าขายดีมาก แต่ว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการทอนเงินผิด ด้านสุขภาพร่างกายของคุณอาจจะไม่ค่อยสดชื่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพักผ่อนน้อย หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดมาก ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ยังให้การสนับสนุนกันดีอยู่ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดช่วงนี้คุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ ดูดวงท่านที่เกิดวันเสาร์เป็นวันที่คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลไปหลายที่ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการต้องไปเจรจาต่อรองพูดคุยกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง หรือเจรจาธุรกิจการงาน ด้านการเงิน คุณมีเรื่องที่ต้องจ่ายเยอะพอสมควร บางท่านก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้อง หรือบางท่านก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในธุรกิจการงานของคุณต้องปรับปรุงธุรกิจให้มันดีขึ้น หรือบางท่านก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมบ้าน หรือบางท่านก็หมดไปเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงรถ หรือบางท่านอาจจะต้องซื้อรถใหม่ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว อาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกัน อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจกันอยู่บ้าง และให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความรักมือที่สามหรือความรักที่ไม่ค่อยจะลงตัวสำหรับคนโสด แนะนำว่าช่วงนี้ควรระมัดระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามา แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปสนใจใครให้อยู่คนเดียวดีกว่า ด้านสุขภาพควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเล็กจนถึงใหญ่ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้คุณจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องคุ้นคิด หรือมีเรื่องที่ต้องหงุดหงิดกวนใจเกี่ยวกับเรื่องเครือญาติพี่น้อง หรือท่านใดที่ทำธุรกิจการงานวันนี้คุณอาจจะต้องมานั่งวางแผนชีวิตใหม่ว่าจะเอายังไงต่อไป ด้านสุขภาพควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ ปากท้อง กระเพาะอาหารกรดไหลย้อน ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว เป็นช่วงเวลาที่ยังดีต่อกันอยู่ยังพูดคุยกันปรึกษาหารือกันได้ดีสำหรับคนโสดคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ หรือควรจะทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ทั้งหมดนี้คือการดูดวงประจำวันเกิดทั้ง แปด วัน ถ้าหากว่าจะให้แม่นยำมากกว่านี้การดูดวงต้องประกอบด้วยวันเดือนปีเกิดและลายมือ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่ต้องการจะดูดวง เป็นการส่วนตัวให้ติดต่ออาจารย์ได้ค่ะ